อาจารย์ชาตรีครับ ครูฝึกผม
อาจารย์ชาตรีรีบลงนักแล้ว
ครูฝึกประจำชมรมครับอาจารย์ชาตรี
ไปไหนกัน
ไปบายพาสเดอะมอลล์ครับ
โอ้
ไปบายพาสแล้วจะเลี้ยวไปเดอะมอลล์เดี๋ยวจะเลี้ยวกลับ
เอาบายพาส
ครับ
แยกปากนะ
บายพาสสามแยกปากครับ
อ่าแล้วก็วนอยู่ตรงนี้เรามองเห็น
ครับแล้วก็จะอ้อมไปเดอะมอลล์
เอ้ยมองเห็นอ่างห้วยยางชัดเจ๋วเลย Off take off take off พอบินสูงดูเห็นหมดเลย เห็นสนามบินกองบินเออชัดเจนเลยไปแล้วหนึ่งหนุ่มๆนู่นเลย
อากาศดีครับเช้านี้มีอาจารย์ชาตรีครับครูฝึกผมมามาเลือกมาร่วมบินเป็นเกียรติ
วันนี้ดี นี่วันนี้อากาศดี